<laughs> No comment ไม่ใช่น้ำตาจระเข้นะครับก็คอยดูเวลาจระเข้มันงับไปเนี่ย นะครับอย่าหางจุกตูดก็แล้วกันนะ เอาไม่ลงรายละเอียดนะไม่ต้องไปถามว่าจะไปทำอะไรเมื่อไหร่ไม่เอานะ
มีพบทุ่นระเบิดในบังเกอร์ของทหารไทยด้วยล่าสุด
ผมยังไม่ได้รับรายงานแต่ที่ผมเห็นกับตาเมื่อวานก็คือทุ่นระเบิดที่วางไว้มันอยู่ในเขตไทยแน่นอนแล้วก็ถูกวางไว้ ไม่ใช่ทหารไทยไปวางแน่นอนเพราะทหารไทยไม่มี นะครับของเหล่านี้แล้วก็ทุ่นระเบิดที่มาวางไว้จากการตรวจสภาพทาง ธรณีวิทยานะครับการตรวจ โดยเทคโนโลยีต่างๆโดยโปรแกรมต่างๆก็ชัดเจนว่า ทุ่นระเบิดทั้ง5ทุ่น เดี๋ยวนะ4ทุ่นที่มาวางเมื่อวานเนี่ยนะครับ มันถูกวางหลังจากที่ ปฏิญญา กัวลาลัมเปอร์เนี่ย ได้เซ็นไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องพูดกันแล้วว่าปฏิญญานี้ก็ถือว่า ไม่มีผล เพราะว่าคนที่เป็น คู่สัญญา คู่ปฏิญญาเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม